บ้างถูกกระสุนปืนยิงตาย บ้างถูกฆ่าด้วยมีดดาบ วิญญาณตกสู่ ปรโลก บ้างถูกไฟคลอกเสียชีวิต บ้างกระโดดน้ำแต่กลับจมน้ำตาย วิญญาณตกสู่นรก ทั้งหมดล้วนเป็นเพราะกรรมที่สร้างไว้ในอดีตชาติ ชาติที่แล้วก่อกรรมไว้ ชาตินี้ต้องชดใช้คืน อดีตชาติสร้างเหตุไว้ ปัจจุบันชาติรับผลตอบสนอง ผลกรรมสนองในชาตินี้ แม้เล็กน้อยไม่มีผิดพลาด